รู้ไหมคะว่าเครื่องพิมพ์อะไรเอ่ยที่สามารถพิมพ์2หน้าได้ในครั้งเดียว
Gas, West Smoke, boy.
รู้ไหมว่าเครื่องพิมพ์อะไรเอ่ยที่สามารถถ่ายเอกสารได้2หน้าแบบนี้ ติ๊ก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 เฉลยนะคะก็คือ Workforce รุ่น WFC 579R นั่นเองนะคะ ถามว่ายุ่งยากไหมบอกเลยว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวมาสาธิตวิธีการถ่ายเอกสาร 2 หน้าแบบนี้ได้ง่ายๆนะคะ กับเจ้านี่เลยค่ะ WFC 579R มาชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่ายเอกสาร 2 หน้าในครั้งเดียวกันนะคะ เดี๋ยวบางมาสาธิตกันใกล้ๆทางด้านนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่ฟังก์ชันการถ่ายเอกสารค่ะ หากต้องการถ่ายเอกสารเป็นขาวดำนะคะ ก็เลือกที่ขาวดำหากต้องการถ่ายเอกสารสีสามารถเลือกไปที่สีได้นะคะ จากนั้นค่ะไปที่2ด้าน เลือกด้านนี้ค่ะ และกดตกลงนะคะ จากนั้นนะคะทำการใส่เอกสารค่ะ ให้ตัวเครื่องนะคะขึ้นสัญลักษณ์ ADF ค่ะ จากนั้นทำการกดปุ่มถ่ายเอกสารค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะให้เราทำการกดตกลงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำการถ่ายเอกสารอีกหน้าหนึ่งค่ะ โดยที่ตัวเครื่องนะคะจะดูดกระดาษกลับเข้าไปเพื่อทำการถ่ายเอกสารอีกด้านค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นงานนะคะของเจ้าตัว Workforce รุ่น WFC 579R นั่นเองนะคะ เป็นไงคะ สีสันสวยสดใส ครั้งเดียวก็สามารถถ่ายเอกสารได้ทั้งสองหน้าง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้เครื่องพิมพ์ที่สามารถถ่ายเอกสารได้ 2 หน้า ง่ายๆในครั้งเดียวแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปทำการถ่ายเอกสารก่อนนะง่าย ๆ แบบนี้2หน้าเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย